ชาวญี่ปุ่นในสยามยุครัชกาลที่ ห้า เข้ามาทำอะไรกันบ้าง ภาพ หอเก็บอัฐิชาวญี่ปุ่นที่เข้ามาในสยาม สมัยรัชกาลที่ ห้า ตั้งอยู่ที่วัดราชบูรณะ วัดเลียบ กรุงเทพมหานคร รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาในสยามจำนวนมาก ส่วนใหญ่เป็นชาวตะวันตกแต่เรามักไม่ค่อยคุ้นชาวตะวันออกที่เข้ามาในสยามกันนัก โดยเฉพาะชาวญี่ปุ่นแล้ว ชาวญี่ปุ่นในสยาม ยุครัชกาลที่ ห้า เข้ามาทำอะไรกันบ้าง ชาวญี่ปุ่นในสยาม สมัยรัชกาลที่ ห้า ทัศสรตันติวงศ์เล่าไว้ในบทความ ชาวญี่ปุ่นในประเทศไทยช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่สองหลักฐานทางโบราณคดีที่พบจากชุมชนเลื่อนฤทธิ์ว่า ชาวญี่ปุ่นที่เดินทางเข้ามาในสยามยุคนั้น แบ่งได้เป็นสามกลุ่มมีตั้งแต่กลุ่มชนชั้นสูงที่มีฐานะความรู้ กลุ่มพ่อค้านักธุรกิจไปจนถึงกลุ่มชาวนาฐานยากจนที่หวังจะมีชีวิตที่ดีกว่าในต่างแดน กลุ่มแรกข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐ ที่เข้ามาเป็นที่ปรึกษาด้านต่างๆให้รัฐบาลสยามเช่นการศึกษาการเกษตรกฎหมาย การศึกษาสมัยนั้นมีการจัดตั้งโรงเรียนสตรีที่มีแผนการเรียนการสอนตามแนวสมัยใหม่ ตามแนวพระราชดำริในสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงคือโรงเรียนราชินีจึงว่าจ้างครูญี่ปุ่นที่เป็นสตรีสามคนคือนางยาซุยเทตตอสึ ยาซุยเทสึ ดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่นางคาวาโนคิโย คาวาโนคิโย และนางนาคาจิมาโทชิ นากาจิมาโทชิ มาสอน ด้านการเกษตรในพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ รัฐบาลสยามได้ว่าจ้างรศ.ด็อกเตอร์ โตยามาคาเมทาโร โตยาม่าคาเมตาโร จากมหาวิทยาลัยโตเกียวมาเป็นผู้เชี่ยวชาญและที่ปรึกษาด้านการเลี้ยงไหม ซึ่งต่อมามีการจัดตั้ง กองช่างไหม และยกฐานะขึ้นเป็น กรมช่างไหม ช่วงปลายรัชกาลที่ ห้า ภาพ พระยามหิธรมนูปกรณ์โกศลกุล ชาวญี่ปุ่นเมื่อร้อยกว่าปีก่อนยังเข้ามาช่วยการทำงานด้านกฎหมาย โดยกระทรวงการต่างประเทศของญี่ปุ่นได้ส่งด็อกเตอร์ มาซาโอะโทคิชิ มาซาโอโทไคชิ มาเป็นที่ปรึกษาทางกฎหมายให้สยาม ตั้งแต่พศ สองสี่สี่หนึ่ง สองสี่ห้าหก โทคิชิรับราชการทำความดีความชอบกระทั่งได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็น พระยามหิธรมนูปกรณ์โกศลกุล นับเป็นชาวญี่ปุ่นคนที่สองที่มีบรรดาศักดิ์อย่างขุนนางสยาม ซึ่งคนแรกคือยามาดะนางามาซะ ยามาดะนากามาซา ที่ได้รับบรรดาศักดิ์เป็น ออกยาเสนาภิมุข สมัยพระเจ้าทรงธรรมแห่งกรุงศรีอยุธยา กลุ่มที่สองเป็นกลุ่มพ่อค้านักธุรกิจและพนักงานห้างร้านญี่ปุ่นที่เข้ามาประกอบธุรกิจหรือค้าขาย ปรากฏหลักฐานร้านค้าของชาวญี่ปุ่นรุ่นแรกๆในกรุงเทพมหานครราวพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ส่วนใหญ่จำหน่ายสินค้าเบ็ดเตล็ดทั่วไป เช่นร้านโนโนงาคิร้านนิสเซนร้านซากุระงิร้านโตะนันร้านเค โอยามาร้านยามากูจีนอกจากนี้ยังมีร้านถ่ายรูปร้านตัดผมคลินิกของแพทย์ชาวญี่ปุ่นและธุรกิจโรงภาพยนตร์ที่เข้ามาฉายบริเวณนาครเกษม ร้านค้าของชาวญี่ปุ่นเหล่านี้มักตั้งอยู่บนถนนเจริญกรุงบ้านหม้อพาหุรัตน์ประตูสามยอดซึ่งอยู่ไม่ไกลพระบรมมหาราชวัง เป็นทำเลที่เจ้านายขุนนางและชาวต่างชาติชาติอื่นๆสะดวกเดินทางมาซื้อหาสินค้าและใช้บริการ กลุ่มที่สามคือกลุ่มชาวนาอพยพ สมัยรัชกาลที่ห้าตรงกับสมัยเมจิของญี่ปุ่นที่มีนโยบายอพยพชาวนาออกนอกประเทศ เพื่อเป็นการระบายประชากรชาวนาญี่ปุ่นที่มีฐานะยากจนข้นแค้นจึงออกนอกประเทศ ด้วยหวังมีชีวิตใหม่ที่ดีกว่าในต่างแดน เวลานั้นสยามอยู่ในช่วงปฏิรูปประเทศ เกิดความต้องการแรงงานจำนวนมากในภาคการเกษตร เป็นผลสืบเนื่องจากการทำสนธิสัญญาเบลริง ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระยาสุรศักดิ์มนตรี เจิมแสงชูโต เสนาบดีกระทรวงเกษตรศาสตร์จึงหารือกับชาวญี่ปุ่นเตรียมการอพยพคน และก่อตั้งบริษัทผู้อพยพญี่ปุ่นสยาม ขึ้น ภาพ อนุสาวรีย์ชาวนาญี่ปุ่นรุ่นแรก ที่อพยพมาทำงานก่อสร้างทางรถไฟสายโคราช จนถึงแก่กรรมตั้งอยู่ในวัดแก่งคอยอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี ทว่ามีชาวนาญี่ปุ่นที่อพยพเข้ามาในสยามเพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่ได้ทำงานในภาคการเกษตร เหตุผลเพราะติดขัดเรื่องทุนทรัพย์จัดหาเครื่องมือเครื่องใช้ และยังมีปัญหากับบริษัทผู้อพยพญี่ปุ่นสยาม ชาวนาญี่ปุ่นจึงต้องไปทำงานอย่างอื่นแทน บางส่วนไปเป็นแรงงานก่อสร้างทางรถไฟสายกรุงเทพมหานครนครราชสีมา บางส่วนไปเป็นแรงงานในเหมืองภาคอีสาน บางส่วนก็ไปทำงานเป็นลูกจ้างห้างร้านชาวญี่ปุ่น ส่วนสตรีบางคนก็ไปทำงานตามร้านอาหารกลางคืน หลักฐานของชาวญี่ปุ่นในสยามยุครัชกาลที่ห้าปรากฏเป็น หอเก็บอัฐิ หรือเก็บกระดูกของชาวญี่ปุ่นที่เคยใช้ชีวิตในสยามช่วงนั้น หอดังกล่าวอยู่ในวัดราชบูรณะ วัดเลียบ สร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เป็นอาคารคอนกรีตสามชั้นมีรูปแบบสถาปัตยกรรมเหมือนวัดโบราณในเมืองเกียวโต ประเทศญี่ปุ่นภายในมีพระพุทธรูปสำริดเป็นพระประธาน อัญเชิญมาจากวัดในเมืองนาโกย่า